ภาษาไทย ภาษาของเราง่ายนิดเดียวค่ะ วันนี้เราจะเรียนภาษาไทยเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ
Useful places. College. College.
วิทยาลัย วิทยาลัย
University. University.
มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย
Library. Library.
ห้องสมุด ห้องสมุด
Pharmacy. Pharmacy.
ร้านขายยา ร้านขายยา
Laundry. Laundry.
ร้านซักรีด ร้านซักรีด
Coffee shop. Coffee shop.
ร้านกาแฟ ร้านกาแฟ
Animal hospital. Animal hospital.
โรงพยาบาลสัตว์ โรงพยาบาลสัตว์
Train station. Train station.
สถานีรถไฟ สถานีรถไฟ
Gas station. Gas station.
ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน
Optician. Optician.
ร้านแว่นตา ร้านแว่นตา
Zoo. Zoo.
สวนสัตว์ สวนสัตว์
Bookstore. Bookstore.
ร้านขายหนังสือ ร้านขายหนังสือ อย่าลืมกด subscribe เพื่อชมคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ